สวมหน้ากากผ้าอย่างไร
Hello.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการสวมหน้ากากที่ไม่ใช่หน้ากากทางการแพทย์
Also known fabric mask.
หรือที่เราเรียกกันว่าหน้ากากผ้านั่นเอง
Fabric masks are used by the general public
ค่ะ บุคคลทั่วไปสามารถสวมหน้ากากผ้าได้เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชนเป็นจำนวนมาก และไม่สามารถเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตรได้ หน้ากากผ้ามีหลายแบบ คุณจะทำเองหรือซื้อจากร้านก็ได้ค่ะ
Handmade or purchased in a store.
หน้ากากจะเป็นเกราะกำบังและช่วยให้คุณปกป้องคนรอบข้าง
They should
หน้ากากที่ดีควรมี 3 ชั้นนะคะ
fabric
ชั้นนอกสุดควรเป็นผ้ากันน้ำ
be a water-resistant fabric, the
ชั้นในสุดควรเป็นผ้าซับน้ำ
absorbent and
และชั้นกลางทำหน้าที่เป็นตัวกรองค่ะ สวมหน้ากากผ้าอย่างไร ขั้นแรก ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่กับน้ำ ถูแอลกอฮอล์ 20-30 วินาที ฟอกสบู่ 40-60 วินาที หยิบหน้ากากที่สะอาดขึ้นมาตรวจสอบ
and inspect it.
หากพบว่าชำรุดหรือสกปรก อย่าสวมใส่ค่ะ ให้สวมหน้ากากเหนือจมูก ปากและคาง อย่าให้มีช่องว่างระหว่างใบหน้าของคุณกับหน้ากากนะคะ
There are no gaps between your face and the mask.
อย่าสัมผัสหน้ากากขณะสวมใส่เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรค หากบังเอิญสัมผัสหน้ากากให้ล้างมือ ถอดหน้ากากผ้าอย่างไร ก่อนสัมผัส
Before touching the mask,
หน้ากาก ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่กับน้ำ ถูแอลกอฮอล์ 20-30 วินาที ฟอกสบู่ 40-60 วินาที ให้โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยขณะที่ถอดหน้ากาก ดึงห่วงออกจากหลังใบหูโดยไม่สัมผัสกับด้านหน้าของหน้ากาก และอย่าลืมล้างมือหลังจากถอดหน้ากากนะคะ ควรมี หน้ากากเป็นของตัว
Make sure that you have your own mask and do not share it with anyone.
เองและไม่สวมหน้ากากร่วมกับผู้อื่น หากหน้ากากผ้ายังไม่เปื้อน
If your fabric mask is not soiled
หรือเปียกและคุณต้องใช้ซ้ำ
or wet
อีก
and you need to reuse it,
ให้เก็บหน้ากากไว้ในถุงพลาสติกซิปล็อกเช่นถุงแบบนี้ค่ะ
you can store it in a clean plastic resealable bag such as this one.
แต่ถ้าหน้ากากสกปรก อย่านำมาใช้นะคะ ให้ล้างด้วยสบู่และน้ำ หากเป็นไปได้ ซักด้วยน้ำร้อนหลังจากการใช้งานในทุกๆวัน โปรดจำไว้ว่า หน้ากากอย่างเดียวไม่สามารถปกป้องคุณจากโควิด -19 ได้ คุณต้องปฏิบัติมาตรการอื่นร่วมด้วยนะคะ ได้แก่ การเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1 เมตร และการล้างมือบ่อยๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย และร่วมป้องกันการระบาดของโควิด -19